น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋านี่เมนูวันนี้จะตำบักถั่วสู่พี่น้องกินค่ะตำบักถั่วใส่บักกอกเด้อมื้อนี้ใส่ปลาแดกต่อนแซ่บๆค่ะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาจ้า วันนี้ใช้ครกใหญ่นะคะใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะนี่ ตามด้วยเกลือนิดนึงค่ะพี่น้องจ๋ากันพริกกระเด็นเนาะค่ะเนาะตำบักพริกให้แหลกค่ะพี่น้อง แม่น้องวุ้นใช้พริกจินดาผสมพริกแห้งสัก 4-5 เม็ดเด้อค่ะเด้อพี่น้อง นี่ค่ะพริกแหลกแล้วใส่ถั่วลงไปตำให้แหลกเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง บักถั่วกำนี่20 บาทพี่น้องจ้าบักถั่วกับแพงแพง ใส่ถั่วลงไปแล้วก็ตำถั่วให้แหลกเหมือนเดิมนะคะ มาค่ะตำถั่วแหลกแล้วเริ่มปรุงกันเลยค่ะ ใส่มะเขือเทศที่หั่นไว้ลงไปจ้า หมักนาวสีกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่โอ้น้ำเยอะมากตามด้วยบักกอกค่ะที่เด็ดของเฮา ใส่บักกอก2หน่วยเด้อพี่น้อง นี่มะกอกค่ะ นี่ <laughs> ในฝงโด้งเหมือนนึงพี่น้องนี่ค่ะ ใส่มะกอกลงไปค่ะปรุงเลยค่ะ ผงชูรส1ช้อนค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะพี่น้อง น้ำตาลปี๊บค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ 1 ทัพพีนะคะ โจก จวกพี่น้องจ้าขาดบ่ได้แม่น้องวุ้นจะใส่ปลาแดกตอนปลาแดกตอนก็คือปลาร้าเป็นตูนะคะ พี่น้องจ้า นี่ค่ะ หาปลากระดิกกัน นี่ค่ะปลาร้าตอนของเราลงไปค่ะอุ้ย หอมหอมค่ะพี่น้องจ้าปลาแดกแม่น้องวุ้นปรุงเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วก็น้ำปลานิดนึงค่ะ ยั่วเลยค่ะพี่น้องจ้าบัดนี้ยั่วเลยมาค่ะ ยั่วกันเลยจ้า เต็มครกบักกอก ครกบักใหญ่เด้อค่ะมื้อนี้ มาหอมค่ะแค่พี่น้อง ชิมค่ะขออนุญาตนะคะ ได้แล้วค่ะพี่น้องจ้าแซ่บแล้ว ขวดเลยพี่น้อง ก็แซ่บค่ะ ตำบักถั่วใส่บักกอกใส่ปลาแดกตอนพี่น้องจ้าเบิ่งปลาแดกตอนข่อย ไปค่ะพี่น้องจ้าตักใส่จานเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยจ้า มาค่ะตักตำบักถั่วของเฮาใส่จานเสิร์ฟลุงป้าน้าอากันเลยค่ะ ว้าวอุ้ยหอมค่ะพี่น้องเอ้ย นะ พริกแห้งพริกจินดาเข้ากันขนาดนะคะพี่น้อง นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะสำหรับตำบักทั่วค่ะพี่น้องจ๋าตำบักทั่วใส่บักกอกใส่ปลาแดกต้อนพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะก็สิกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆทอดเนื้อของเฮาแล้วค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือกินนำกันเลยค่ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะคะแวะเวียนเข้ามาเยี่ยมบ้านแม่น้องวุ้นมาทานข้าวทานน้ำทักทายพูดคุยคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้เด้อจ้าเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องจ๋ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ๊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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายค่ะ